สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับตอนที่ 2 ของทริปลุ้น ลุย เละ ตะลุยทีลอซู ความเดิมในตอนที่แล้ว เราเดินทางออกจากจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันที่ 1 และเดินทางมาถึงอำเภออุ้มผางในวันที่ 2 พวกเราต้องลุ้นกับพายุโนรูที่เคลื่อนผ่านเส้นทางทริปของเราพอดี แล้วเราก็ลุยผ่านพายุฝนกันมาได้ แต่ก็ต้องเจอกับสภาพถนนที่เละเทะ ทางขาดดินถล่มกันเป็นระยะระยะ ติดตามชมกันต่อว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีอะไรรอพวกเราอยู่ เราเก็บของสัมภาระเข้าห้องพักที่อำเภออุ้มผางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมาหาอาหารเที่ยงกินกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:30แล้ว ตอนขี่รถเข้ามาที่พัก เราเห็นร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามกับลานถนนคนเดินพอดี ก็กินร้านนี้เลยแล้วกัน
<laughs> กระโดดสองขาได้เลยชื่ออะไรลูก
คนหนึ่ง คนหนึ่ง
มาถ่ายแบบหน่อยลูกโอ้ยน่ารักจัง เอ้ยน่ารักจัง
อยากเล่นด้วยค่ะ มันเฮ้เฮ้เฮ้มันอยากเล่นด้วย มันดีใจครับ
อาโดดโอ้โห เก่งจังเลย
อาหารที่ร้านอร่อยมากครับ ถึงหน้าตาจะดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้แต่รสชาติถือว่าอร่อยมากเลยทีเดียว ออกรสจัดนิดนึงนะฮะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ต้องบอกแม่ค้านิดนึงว่าให้ลดเผ็ดลง จะได้ทานได้ง่ายๆ เราพักที่อุ้มผางนี่2วันนะฮะ แต่ว่าผมกลับมากินร้านนี้ถึง3รอบเลยทีเดียว อร่อยมากครับ
แซ่บแซ่บ นี่ซื้อร้านครัวแม่ผ่องพันธุ์ สุดยอดสุดยอด
ยกให้สองคู่เลยครับ
<laughs> อร่อยมากครับ
เนื่องจากวันที่เราไปถึงอุ้มผางเนี่ยเป็นวันอาทิตย์พอดี จะไม่มีถนนคนเดินนะฮะ เพราะถนนคนเดินจะมีเฉพาะวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เท่านั้น แต่ชาวบ้านก็แนะนำว่าถัดออกไปอีกประมาณ1กิโลเนี่ยจะมี ตลาดสนามบินอยู่นะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนจะมีงานพอดี
ตอนนี้เรามาตลาดสนามบิน อุ้มผาง
วันนี้มี ตลาดสนามบินเลยถนนคนเดินเลยไม่มีวันนี้ย้ายมานี่แทน
ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเดินชม ตลาดนัดของอุ้มผางกันนะฮะ
หมึกตัวใหญ่ป่ะป๊า
ที่นี่ก็เป็นแม่ค้าชุดเดียวกันกับที่ขายอยู่ที่ถนนคนเดินอุ้มผางนะฮะ สินค้าที่นำมาขายก็เป็นของในท้องถิ่น อาหารการกินบางอย่างก็แปลก บางอย่างก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีครับ
เนี่ยถ้าทำกับข้าวนี่แจ่มแล้วนะ ตัวเริ่มเลย
อบสมุนไพรเลยจ้า
โอ้ ยอด นวัตกรรม
<laughs>
สุดยอดแม่งอยู่กลางแยกเลย
กลางถนน
โอ้โหระวังแล้วลูก
ระวังโลก
สุดยอด ฝนตกมานี่ไม่ต้องพลาดเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาทอดอันนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ปลา มันเหมือน
ทอดมันทอดมันหัวปีค่ะ
อ๋อหัวปลี
หัวปีเออ
เออแปลกเลย
ไม้ละ10 บาทจ้า มีบะโจกไอ้บะโจกลูกขอค่ะ
มันคืออะไรครับ
ลูกขอ
ลูกค้อ
ขอ
หมูเหรอ
เป็นลาบจ้ะลาบเหนือ
ลาบหมูลาบ
เหนืออ๋อเหมือนตอนกินตอนเที่ยงเนาะ
ลาบหมู
อันนี้ดิบ
ดิบ <laughs> ดิบใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
อันนี้ดิบอันนี้สุก
อ๋อมีสุกด้วย
จ้ะคนไทยเรียกปลาคอ
เอาบักคอเอาเนี่ย
คนเหนือก็เรียกลูกโจก
มะข้ออัน อ่านอันไทยบ้านทั้งบ้านผมเอิ้นมะข้อ
เออบักข้อบักข้อ
เอากิน เอาไปกินกับเกียร์พี่เกียร์
เออ
แซ่บหลายๆ
ย้ำโอ้ยน้ำลายแตก
เอาใส่น้ำปลาไหม พูดน้ำลาย
เจ้าจะบอกให้ข่อยน้ำลายแตกเนี่ย
โอ้ยอุดหนุนสักถุงละ10 บาท ไปฝากผู้สาว
เอาไปฝากซุ้มมันขี้เรา
เออแซ่บขนาด10 บาท หาไม่ได้เลย
หาไปได้แล้วมันบ่
เหล้าบนน้ำ
เผือก
อ๋อบ้าบิน
เออ
เออน่ากินว่ะ ทำไมเป็นสีดำๆอ๋อข้าวเหนียวดำแม่ค้าทำไหมวะ
มี50 กับ30ใส่ข้าวเหนียวดำ
<laughs>
หัวเราะคิก
มี แปะก๊วยค่ะมะพร้าวอ่อน
เอาไป ให้ขี้เหล้านี่
ลูกชิดค่ะ
หัวด่วนเลยนะเนี่ย
เอาลูกชิดกับไอเนี่ย แปะกล้วย
แปะกล้วย
มะพร้าวเหรอคะ
ชิมดูไม่ไอแปะกล้วยเนี่ย ไม่เคยเห็นว่าเอามาทำแปะกล้วยทำอันนี้ได้
เออ
ลูกชิดก็ไม่เคยเห็น
กินแล้วความกินแล้วความจำจะดีนะ จำไม่ได้เลยว่าซื้อมาจากตรงไหนเนี่ย
จำได้
ปกติถนนคนเดินมีกี่วันอะ
มีศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อ๋อวันอาทิตย์ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อวันอาทิตย์ไม่มี
ใช่ค่ะ
อ๋อคือตรงนี้เฉพาะวันอาทิตย์มาตรงนี้เหรอ
เฉพาะต้นเดือนค่ะ
ต้นเดือน
ต้นเดือน
อ๋อแสดงว่าเราโชคดีนะเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นไม่มี
โชคดี เออ มันอยู่ใกล้เราเกินไป
ใช่
แต่กลางคืนเขาจะเปิดไฟสะพานนะคะ
เห็นแล้วสะพานไม่สะพานหน้าปาก
ตรงนี้เหรอ
ที่ถนน
ซอย
อ๋อเหรอ
คนเดิน
สีเขียวๆอ่ะ
อ๋ออ๋อที่ตรงข้ามเหรอ
เดี๋ยวเราไปสร้างภาพตรงนั้น
โอเคโอเค อ่า
อย่าลืมไปสร้างภาพด้วยกันนะ ครับ ไอ้ก้อนข้าวลอกแค่แร่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกเล็กเหรอ
มันคือเป็นตาหักแค่
ไส้กรอกจิ๋ว
อ
อ๋อื
ม
อันนี้ไส้อั่ว อันนี้ไส้กรอก
อืม
ก็ลอกไปเลย
เว้ยภาษาไทยเลยนะเนี่ยผมเป็นคนกรุงเทพ คนไทยนี่เขาเรียกข้อลอกแค่เล่
ปลา กับข้าวเขาขายเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ มีแต่อาหารฝั่งทางนี้ อาหารใต้ก็มี
อะไรเนี่ย
แหนมปลากาย
แหนมปลากราย เอาชิ้นหนึ่งครับ
มาจากขอนแก่นเหรอ
<laughs> อ๋อแม่ค้ามาจากไหนครับ อ๋อสารคามใกล้ๆกัน
คนสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องสิเสีย
ได้กินไปจ้าเราต้มมาเนี่ย
ยังเลย
น้ำบ่ต้องนี่ดีเลยค่ะ
ใน
ย่านฮ้อนท้อง ยังบ่เคยกินนะเจ้า เป็นตาสั่ง
ขนาดว่าเคยกินนะจ้าว่าเลยนะ
อื้อ เขาเจ้าว่าให้ฟังซื่อ
อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้คือกระบองจ่อของกินคนพื้นบ้านค่ะ
อ๋อ
มะละกอชุบแป้งทอดแล้ว
มะละกอชุบแป้งทอด
น้ำจิ้ม
อ๋อ
ขายไงครับบะฮุง ชุบแป้งทอด
อ๋อนี่กล้วย
20จ้า
กล้วยนี่ยัดไส้อะไรครับนี่
อันนี้มะพร้าวค่ะ
เอาไส้มะพร้าวเหลืองๆเนี่ยเหรอ
จ้า
อ๋อ เห็นเป็นสีเหลือง
อันนี้ไม่ท้องเสียแน่นอนปลาโจกินได้
ๆเราซื้อมามีแต่ของหวานเลยนี่
คนเรามันจะผอมกินอะไรก็ผอมใช่ไหม
แม่ค้ายกนิ้ว
อย่าไปแคร์
แต่อันนี้มันจะใบจะไม่ร่วง
ไปเยอะ
ใบเยอะ อันนี้ถ้ากระจงบารมีนี่ใบจะร่วง
อ๋อในกระจง
จ้ะ อันนี้ต้นไม้อารมณ์ดีครับ แค่เห็นก็ยิ้มแล้ว
ถึงว่าคนขาย สงสัยคงจะเด็ดไปหลายยอดละสิท่า
ผมต้มกินครับ ต้มวันละ2ใบเบาหวานความดันไขมัน
โอ้พอยกมาอย่างเงี้ยต้มวันละ2ต้น
2ใบ2ใบ
ขายปลา
ปลา
ขายหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ที่เห็นเมื่อกี้ตั้งอยู่ทั้งแผงน่ะหมดแล้ว
เหรอ
เหลือแต่ปลาดุก
ปลาดุก
อ๋ออยู่นี่
ไปเรา อุ้มผางเป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดตาก เป็นอำเภอที่มีขนาดพื้นที่มากที่สุด และเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากที่สุดในประเทศไทย พื้นที่ของอำเภออุ้มผางทางทิศตะวันตกเป็นเขตติดต่อกับรัฐกะเหรี่ยงในประเทศพม่า ถึงแม้จะเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองที่สุด แต่อุ้มผางก็เป็นแหล่งรวมน้ำตกและธรรมชาติสวยๆไว้หลายแห่ง เช่น น้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอจ่อ และดอยหัวหมดเป็นต้น เราล่อแต่ของหวานทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะนมโคกขายไงครับ
กล่อง20 บาทจ้ะ
กล่องละ20 บาท2กล่อง40ได้ไหมครับ
โอเคเลยค่ะ
ผมอุตส่าห์ต่อน่าจะแบบอ้อแอะแอะสักหน่อยนึง มีไส้อะไรมั่งครับ อย่าบอกนะไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้บ้าบินเหรอ
บ้าบินค่ะ
บ้าบินค่ะร้อนๆเลยค่ะ
อยากกินสองอย่างก็เอาสองอย่างไปเลย รวมให้ไปเลย
อ๋อเอากล่องเดียวครับ
ไส้อะไรครับ
รวมค่ะต้นหอมข้าวโพดแล้วก็มันม่วง
อ๋อรวม
โอเคครับ
โอเค
นึกว่ามีไส้อั่วรวมมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยไม่ร้อนไม่ร้อนมาโจ้ test test test
เอาก่อนเลยครับป๋า <laughs> ป๋า test ก่อนเลยผมปากพองไปแล้ว
อร่อยอร่อย
มากเลย เป่าปากเลย
เป่าปากพูดเลย โอ้มันร้อน
อร่อยกับร้อนนี่ ร้อน
A few minutes later.
ตกค่ำเราก็มากันที่สะพานเรืองแสงตามที่แม่ค้าได้แนะนำเอาไว้ มีไฟอย่างเดียวเหรอป๋ามีอะไรขายไหม เฮ้ย อ๋อเปิดไฟโชว์อย่างเดียวใช่ไหม นึกว่าเขามีของขายด้วย
ไม่มี
แต่สวยดีว่ะ
ทำดีอยู่
โอ้โหเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
เขาถ่า ถ้ามีถนนคนเดินเขาคงมาเดินเที่ยวตรงนี้ได้มั้ง ใช่ไหม เออสวยดีอะ พื้นเป็น ไม้ไผ่นะ ไม้สาน
น่าจะทำเสร็จ
เออ ยังดีอยู่เลย นางแบบด้วย ถ่ายแบบ
ไอ้นี่ถ่ายยังไงก็ได้ ถ่ายดูดิ
นางแบบเขากำลังถ่าย
นางแบบกำลังถ่าย
ถ่ายให้ไหมครับถ่ายคู่ไหม อ๋อเนี่ยเขามีข้างหลังด้วย
น่าจะเล่าดองยาว
อ๋อ โอ้เขาไปลึกอยู่นี่
ลึกก็ถึงบอกว่ายังทำไม่เสร็จ
แสดงว่าเขาจะทำเป็นซุ้มขายของอะนี่ ใช่ไหม เนี่ย ยังทำไม่เสร็จเลย แสดงว่าทำเดินเข้ามาแล้วเป็นซุ้มขายของ
โอ้โหถ้าอย่างนั้น
ถ้าคนเดินเยอะๆนี่จะไหวเลยนี่ แต่ว่าบ้านเขาคงคนไม่เยอะมากมั้ง
อันนี้ฝาว่าถ้าเดินเยอะจริงๆเนี่ยเขาเจอแต่ว่า
โอ้เป็นซุ้มเลย นี่
เออ
โอ้ถ้าทำเสร็จก็จะ
มันจะสวยงาม
สวยดีนะ คงจะเป็นถนนคนเดินแล้วก็ให้เขามาซุ้มขายของไงมั้งอุ้ยเข้าไปลึกเลยนี่ อู้
เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดด้วยไง
ใช่ไหม
ก็น่าจะทำ เพื่อ งานนี้โดยเฉพาะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอโทษครับ
<laughs> เขาจะทำเป็นถนนคนเดินเหรอครับ
ค่ะ อันนี้วันที่11เขาจะทำตักบาตรเทโวที่สะพานใหม่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
โอ
หมายถึง้อ๋อ
วันที่11
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ 11
วันนี้วันที่2
เราต้องอยู่อีกกี่วันเนี่ย
อยู่อีก10 วัน
<laughs> รอเปิดงานรอเปิดงานนี่ทำเป็นซุ้มขายของใช่ไหมที่ผมทำเป็นอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วเป็นเดี๋ยวยังไม่มีป้ายจะมีป้ายแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะ
อ
โอ้สวยืสวย
ม โอ
ทำเสร็จน่าจะส้วยเนาะ
เสริมอยู่ด้านล่างนั่นไง
มีสองชั้นเหรอ
อ่า
อ๋อ เขาขัดเพิ่ม
ไม้ไผ่
อ๋อมันทะลุด้านหลังได้อ๋อที่ซอยที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ลงมา
นั่นไง อ่า
ด้านในตัวเมืองมีร้านขายเครื่องดื่ม ขายของฝาก แต่งร้านน่ารักน่ารักให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายรูปกัน
ตรงไปนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ ถึงสามแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
เซเว่นนะฮะ
ขอบคุณครับนี่อยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ โอ้นี่ แสดงว่าสติกเกอร์มาติดไว้นี่
เยอะใช่ เพียบเลย
เราไม่ได้เอาสติกเกอร์มาด้วย
บรรยากาศในร้านสวยมาก
อืม
แล้วมีขายของที่ระลึกด้วย
อืม
โต๊ะเนี่ย
อ๋อเออ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ